สวัสดีครับสามารถครับ รายงานสดจากที่ดินที่เราแบ่งขายภายในสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นนะครับ อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แปลงนี้นะครับ แปลง 9 นะครับ แปลง 9 แล้วก็แปลง 10 นะครับ ขนาดพื้นที่ 1 ไร่ บวกๆนิดๆนะครับ406 ตารางวา แล้วก็ 407 ตารางวานะครับ แปลง 9 นะครับ แปลง 9 อยู่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ ด้านหลังติด lake นะครับ ติด lake ทั้ง 2 แปลงนะครับ นี่นะครับ จากธงแดงนะครับ แปลง 10 ก็จากธงแดงนี่ถึงธงแดงนู้นนะครับ แล้วก็แปลง 9 นะครับ ก็จากธงแดงนี้ไปถึงรั้วของเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังติด lake ทั้ง 2 แปลงนะครับ เดี๋ยวเราไปพาไปชม ฝั่งที่ติดรั้วกับเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้ครับ เราขายนะครับโปรโมชั่นตอนนี้เราเปิดขายอยู่ที่ 11,000 บาทต่อตารางวานะครับ สดผ่อนได้ทุกเงื่อนไขนะครับ ผ่อนเพียงวางดาว 50,000 บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนกับเจ้าของที่ดินนะครับ 3 ปี 5 ปีไม่มีดอกเบี้ยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0878079350 นะครับ ติดต่อคุณสามารถนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ